ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้ฤกษ์ดียามดีคุณแม่ตื่นมา ทำตามหน้าที่ค่ะ ค่ะไปวัดกลับมาแล้วก็ทำตามหน้าที่นะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะลูกค้าก็โทรทักเข้ามาเยอะค่ะบอกว่าคุณแม่ทำคลิปอีกไหมทำค่ะทำค่ะ ค่ะกดติดตามไว้ค่ะบอกให้ลูกค้ากดติดตามทุกท่านค่ะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะเนื้อผ้านิ่มเนียนนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะรหัสสิบสี่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยแบบไทยๆงามแบบไทยๆให้ใส่ผ้าไหมไทยไปทำบุญไปวัดนะคะ นี่ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นฟ้าค่ะฟ้าใสค่ะ สีฟ้าใสนะคะ ค่ะรหัสหนึ่งนะคะ นี่ก็ช่องทางน้ำไหลค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะช่องทางน้ำไหลนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะสีนี้เป็น เป็นสีระกำทองนะคะเขาเรียกสีระกำทองมาเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะดูสีขึ้นเงาค่ะผ้านิ่มเงานะคะ ผ้าพวกนี้จะนิ่มเงาค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้สีอิฐค่ะ ค่ะรหัสสี่สิบนะคะสีอิฐค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีแต่ผ้าไหมนี่แหละค่ะ ใส่ไปทำบุญไปงานบุญงานวัดก็สวยนะคะ ค่ะกุลสตรีไทยสวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยนะคะ ค่ะใส่ผ้าไหมไทยไปทำบุญค่ะหรือจะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ สวยนะคะ ค่ะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะวันเกษียณค่ะ ค่ะหรือไปฝากคุณยายคุณย่าคุณแม่ของเราก็พอหยิบพอจับนะคะราคานี้นะคะ ค่ะผ้าพวกนี้ค่ะนิ่มเงาค่ะ ค่ะดึงดึงดึงนิ่มเงาเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะรหัสสี่สิบนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะรหัสสี่สิบทักมาค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่มานะคะผ้านิ่มค่ะนิ่มเงามากค่ะ ค่ะหนึ่งพัน ค่ะรหัสสามสิบเอ็ดนะคะนี่ก็ลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะเป็นสี สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็สวยค่ะ ค่ะราคานี้ราคาพันสามพอหยิบพอจับค่ะ ค่ะ มองหาให้คุณยายคุณย่าของเราสักผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ รหัสยี่สิบสองค่ะ รหัสยี่สิบสองนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะ สีออกโทนสีม่วงค่ะ ค่ะ ม่วงชมพูค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะ ม่วงชมพูค่ะ ม่วงอมกะปิ ไม่ใช่ม่วงกับชมพูนะคะ ออกม่วงอมกะปินิดนึงนะคะ
ว่าหันว่าตุ่ม
ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ
ว่าหันว่าตุ่ม
ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ
อ้วนโหด
มักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะ ทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ สีพัดเทลค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าสีพัดเทลค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ออกอมกะปินิดหนึ่งนะคะ
เอ๊ะต้องมีแปลก
ค่ะ มันจะออกนูดๆค่ะ สีพวกนี้ออกสีนูดนะคะ ค่ะ สีสวยค่ะ ออกสีนูดๆค่ะ ใส่ไปทำบุญก็สวยไปงานก็ออร่ามากค่ะ สวยงาม สวยมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าเนียนนิ่มค่ะ ค่ะ สีค่ะ สีพัดเทลค่ะ รหัสยี่สิบแปดนะคะ ค่ะ เป็นสีพัดเทลรหัสยี่สิบแปดค่ะ ค่ะ นี่ก็ลายขอเจ้าค่ะ ออกสีม่วงพาณิชย์ค่ะ ม่วงเปลือกมังคุดค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สามแปดค่ะ รหัสสามแปดนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ โดดเด่นทุกผืนค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปี สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง แต่ผ้าไหมนี่แหละค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สีน้ำตาลนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักเข้ามาได้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลก็สวยนะคะ ค่ะสีอิฐค่ะ ออกสีอิฐค่ะ อิฐ ค่ะ อิฐ อิฐออก อิฐ อิฐเข้มข้นค่ะ สีอิฐเข้มข้นนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่มานะคะ ค่ะ เป็นสีอิฐนะคะ ลายต้นสนค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เนื้อผ้านิ่มนะคะ นิ่มค่ะ นิ่มมากค่ะ เป็นเงางามมากค่ะ เด้งดึง เด้งดึงเลยค่ะ เงามากค่ะ สวยค่ะ นี่ก็สีม่วงค่ะ ม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ม่วงเปลือกมังคุด ม่วงพาณิชย์นั่นแหละค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากนะคะ ค่ะ เป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ วันเกษียณวัน วันเกษียณหรือว่าวันเกษียณก็เราจะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ของเราก็ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ ราคานี้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนี่ค่ะ สวยมากค่ะ แบบไหนแบบไหนแบบไหน ค่ะ นี่ก็สวยนะคะ รหัสแปดค่ะ ออกเป็นโทนสีแบบ จะแดงก็ไม่แดงค่ะ พออมๆกันนะคะ แดงอะค่ะ แต่ว่าแดงแบบ แดงเลือดหมูค่ะ <laughs> สวยนะคะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ รหัสแปดค่ะ ค่ะ เอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ เอาไปหลายๆผืนก็ได้ค่ะ เราไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสีพาสเทลค่ะ นิ่มค่ะ นิ่ม นิ่มเงาค่ะ ค่ะ เงามากค่ะ เห็นไหมค่ะ ผ้าขึ้นเงาค่ะ ค่ะ สีพาสเทลค่ะ โอรส อมโอรสนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ช่วยช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ คุณแม่ที่ยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือเป็น ค่ะ พี่น้องชาวไทยกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณแม่ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่นะคะ แอดไลน์ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ค่ะ ที่ตอบลูกค้าทางไลน์ก็คือว่า YouTube นี้จะดูตามที่คุณแม่ไลฟ์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้คุณแม่ไลฟ์แบบนี้ดูได้ค่ะ แล้วก็ทักมาก็สามารถส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะ ทางหมายเลขโทรศัพท์คุยกันก็คุยกันได้ค่ะ ค่ะ คุยกันทางโทรศัพท์คุยได้แต่เราอยากเห็นภาพผ้าที่เราทักมา มันตรงกันไหม สีตรงกันไหม รหัสตรงกันไหม ค่ะ เราสามารถทักท้วงได้ค่ะ ถ้ามันไม่ตรงกันนะคะ เราอยากเห็นพร้อมด้วยกันนะคะ ค่ะ อยากเห็นพร้อม อยากเห็นความสวยความงามด้วยกันค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะ เราอยากเห็นความสวยความงามด้วยกันค่ะค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะค่ะ นี่ก็ลายเล็กๆค่ะ ท่านชอบลายเล็กๆนะคะ ค่ะ รหัสสิบสามนะคะ เป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะ พื้นนี้ออกเป็นม่วงพาณิชย์ค่ะ ม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ออกเป็นสีเปลือกมังคุดค่ะ บางท่านเขาก็ไม่เรียกสีม่วงค่ะ สีเปลือกมังคุดนะคะ ค่ะ ออกสีเปลือกมังคุดค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่าน น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะรหัสสามนะคะ ค่ะ เป็นลายดอกกระเจียวค่ะ เขาเรียกว่าดอกกระเจียวค่ะ นี่ก็สีพาสเทลอีกค่ะ นี่เขาม่วง เขาเรียกว่าม่วง อ่า ม่วงพระเทพค่ะ เป็นลายดอกกระเจียวม่วงพระเทพนะคะ ค่ะเนื้อผ้านิ่มค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นเงามากค่ะขึ้นเงานะคะนิ่มแล้วก็ขึ้นเงาค่ะ ผ้าไหมนี่จะขึ้นเงาค่ะเขาจะสร้างราศีอยู่กับตัวของเขาเองนะคะ ค่ะไปเสริมสุขภาพเสริมราศีให้กับตัวท่านนะคะ ค่ะที่ท่านซื้อไปใส่ค่ะขึ้นเงาค่ะมันจะขึ้นเงานะคะ มีค่าค่ะ มันเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเราได้นะคะคุณแม่ซื้อไปไว้เยอะๆค่ะเวลาลูกหลานเรา ค่ะเป็นของขวัญเป็นเหย้าเป็นเรือนไปออกเหย้าออกเรือนไปเราก็ มีผ้าไหมใส่กระเป๋าให้ลูกให้หลานผืนหนึ่งก็ เป็นมรดกตกทอดนะคะเพราะว่าผ้าไหมมันขายได้ค่ะ ของที่ขายได้นะคะคือเป็นมรดกค่ะถ้าของขายได้ค่ะ ผืนนี้ จะลายเดียวกันค่ะอ่า รหัสสามเกตค่ะเป็นลายดอกกระเจียวเหมือนกันค่ะเป็นสีม่วงพระเทพเหมือนกันค่ะ ค่ะนิ่มมากค่ะเงางามนิ่มค่ะ ผ้านิ่มค่ะ ค่ะเวลาเราไปตัดอัดผ้ากาวใส่ก็สวยค่ะมันจะพอดีนะคะ ค่ะผ้าเนื้อผ้านิ่มค่ะไหมน้อยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นม่วงพระเทพเหมือนกันค่ะรหัสสามสิบเก้าค่ะ รหัสสามสิบเก้าเป็นม่วงพระเทพค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะเป็นลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะ อ่ะม่วงม่วงอมชมพูค่ะอ่ะอันนี้ม่วงอมชมพูคุณแม่พูดผิดขออภัยนะคะ ค่ะเป็นม่วงชมพูค่ะ ม่วงอมชมพูนิดๆนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้ค่ะ ค่ะของราคานี้พอหยิบพอจับนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะ เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านก็สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยรวยทุกท่านค่ะ